สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่เด็กๆทุกคนนะคะ ในวันนี้เกี่ยวกับรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะคะ เรายังอยู่กันในช่วงสถานการณ์นะคะของโรคโควิดนะคะ ซึ่งสายพันธุ์ใหม่ที่เรียกว่าโอมิครอนนะคะ ซึ่งเข้ามาระบาดในประเทศเราในช่วงสถานการณ์นี้นะคะ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะอยู่กับเราอีกนานสักแค่ไหนนะคะ ห่วงใยสุขภาพในปีใหม่ปีนี้นะคะ ก็ให้เด็กๆยัง ดูแลสุขภาพแล้วก็ห่วงใยสุขภาพตัวเองอยู่เป็นประจำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสวมใส่แมส การพกเจลแอลกอฮอล์ แล้วก็การล้างมือบ่อยๆนะคะ จะช่วยป้องกันตัวเราแล้วก็คนที่เรารักได้นะคะ ในส่วนของวันนี้นาฏศิลป์ไทยนะคะ ประกอบเพลงปลุกใจนั่นเองนะคะ ในหนังสือ ของเรานะคะ ก็จะอยู่ในหน้าที่ 95 นั่นเองนะคะ นาฏศิลป์ไทยนะคะ หรือเขาก็จะนำ ท่าทางนะคะ ที่เราได้เรียนไปก่อนที่จะปิดในช่วงปีใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่าอะไรนะ ท่าสูญสิ้น ท่าปกป้อง ท่ากัดกลุ่มใจนะคะ หรือว่าท่าองอาจเก่งกล้านะคะ พวกท่าทางเหล่านี้ ท่ารำเหล่านี้นะคะ เขาก็จะนำมา ประกอบเพลงนะคะ เพลงต่างๆที่เขาจะนำมาร่ายรำ นะคะ เพื่อประกอบเพลงนะคะ ในส่วนของเพลงปลุกใจนั้นนะคะ เพลงปลุกใจในกรุงศรีอยุธยานะคะ เครื่องดนตรีนะคะ ประกอบการแสดงของเขาก็จะประกอบไปด้วยวงปี่พาทย์แล้วก็วงดุริยางค์นะคะ ในส่วนของการแต่งตัวของนักแสดงนะคะ ฝ่ายชายเขาก็จะสวมกางเกงขาสั้น 3 ส่วน ขา3ส่วนก็จะเลยเข่าไปนิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นเสื้อ คอพวงมาลัยนะคะ เสื้อของเขาก็จะคล้ายๆ แล้วก็จะมีผ้าคาดที่เอวนะคะ ส่วนผู้หญิงนะคะก็จะนุ่งผ้าลายจีบหน้านะคะ ไอ้นางยาว ผ้าจีบหน้าแล้วก็ห่มสบายนะคะ แล้วก็สวมเครื่อง ประดับไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอกำไลเข็มขัดสังวาลตุ้มหูอะไรพวกนี้นะคะ ที่เป็น แต่งตัวแบบทรงมหาดไทยนิดนึงนะคะ ผู้หญิงแกร่งผู้หญิงกล้าเพลงปลุกใจเพลงเราสู้นะคะ ก็จะในเชิงทำนองแบบว่า ปลุกใจของเรานั่นเองนะคะ ในส่วนของวันนี้เดี๋ยวคุณครูจะมีเพลงนะคะปลุกใจมาให้เด็กๆได้รับชมและรับฟัง แต่ในส่วนของงานวันนี้นะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆดูเลยนะคะ การบ้านนะคะ ในหนังสือหน้าที่ 109 นะคะ เมื่อเด็กๆได้ลองฟังเพลงแล้วเด็กๆลองปฏิบัติตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่าร่ายรำหรือว่าฝึกร้องนะคะ เด็กๆก็ลองนะคะ บันทึกการรำประกอบท่าทางเพลงปลุกใจดูนะคะ แล้วก็ประเมินนะคะ นี่เลย ตัวนี้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงตอบคำถามข้างล่างนี้ด้วยนะคะ ให้คุณครูให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็ถ่ายรูปส่งให้คุณครูในไลน์กลุ่มเช่นเคยนะคะ แต่คุณครูขอให้เด็กๆนะคะ ถ่ายรูปขณะที่กำลังเรียนหรือว่าเขียนงานมาฝากคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวคุณครูให้ดูคลิปวิดีโอ แล้วก็จากกันด้วยคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
กรุงศรีอยุธยาราชธานีไทยถึงเคยแตกแหลกไปก็ไม่สิ้นคนดีเราจะรบศัตรูต่อสู้ภัยรีเราจะกู้เกียรติศรีอยุธยาไว้เอ่ย
อยุธยาธานีศรีสยามเป็นเมืองงามธรรมชาติช่วยสนองบริบูรณ์ลุ่มน้ำและลำคลองเท้าทองทรงสร้างให้ชาวไทย
กรุงศรีอยุธยาราชธานีไทยถึงเคยแตกแหลกไปก็ไม่สิ้นคนดีเราจะรบศัตรูต่อสู้ภัยรีเราจะกู้เกียรติศรีอยุธยาไว้เอ่ย
ครั้งโบราณแผ่พม่าเป็นข้าเขา พระนเรศวรเจ้าทรงกู้ได้ ไล่ศัตรูไปให้พ้นดินแดนไทยศรีอยุธยาไม่สิ้นคนดี
กรุงศรีอยุธยาราชธานีไทยถึงเคยแตกแหลกไปก็ไม่สิ้นคนดีเราจะรบ ศัตรูต่อสู้ภัยรีเราจะกู้เกียรติศรีอยุธยาไว้เอ่ย
ชาวศรีอยุธยามาด้วยกัน เลือดไทยใจมันไม่ครั่นหนี ชีวิตเราขอน้อมและยอมพลีไว้แก่ศรีอยุธยาชั่วฟ้าดิน
กรุงศรีอยุธยาราชธานีไทยถึงต้อยแตกแหลกไปก็ไม่สิ้นคนดีเราจะรบ ศัตรูต่อสู้ภัยรีเราจะกู้เกียรติศรีอยุธยา ไว้เอ่ย